ข้อที่ห้าสิบเจ็ด การเข้าใจเห็นด้วยว่า เมื่อได้รับการถ่ายทอดธรรมะได้ถึงคุณธรรมแล้วไม่ต้องถวายบูชา ทำบุญตอบแทนครูบาอาจารย์ มีบางท่านเมื่อครูบาอาจารย์ทำพิธีมนตราภิเษกและถ่ายทอดธรรมะให้จนได้ถึงคุณธรรมแล้ว สามารถปฏิบัติธรรมเพิ่มพูนบุญบารมีปัญญาบารมีเป็นเสบียงกรังแต่เขาไม่ได้สำนึกถึงบุญคุณครูบาอาจารย์เสมือนหนึ่งไม่เคยมีอะไรกันเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่ครุจารย์และพระพุทธโพธิสัตว์เจ้าทั้งปวงติดค้างเขาอยู่ สมควรให้เขาอยู่แล้วเขาไม่เข้าใจเลยว่าครุจารย์นี้เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความหลุดพ้นของเขาในปัจจุบันและอนาคต ในเวลานี้ครุจารย์จึงสำคัญที่สุด เขาสมควรต้องรู้คุณและตอบแทนคุณถวายบูชาทำบุญบูชาครุจารย์ ไม่ควรเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวให้เห็นแก่พุทธธรรมเป็นสำคัญเพราะว่าเมื่อได้รับการถ่ายทอดธรรมะจนสำเร็จแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ครุจารย์มีบุญคุณประทานให้เราข้อนี้สำคัญมาก ข้าพเจ้าไม่ใช่อยากให้ท่านถวายบูชาทำบุญกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ประกาศไปแล้วว่าจะไม่รับการถวายบูชาทำบุญใดๆแต่ข้าพเจ้าจำเป็นต้องพูดตามกฎระเบียบของพระพุทธธรรมที่ได้บัญญัติไว้ อันนี้คือการพูดตามธรรม จึงต้องพูดให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจให้แจ่มแจ้ง ความจริงแล้วการที่ท่านทั้งหลายถวายพุทธบูชาทำบุญกับข้าพเจ้านั้นสมควรอยู่แล้ว ข้าพเจ้าได้สั่งสอนพุทธธรรมให้ท่านทั้งหลาย และรับการปัจการถวายปัจจัยทำบุญจากท่านก็เป็นเหตุอันสมควรอยู่แล้วแต่ทำไมทำไมข้าพเจ้าไม่ยอมรับล่ะ ก็เพราะว่าข้าพเจ้าเข้าใจถึงสถานภาพของท่าน การดิ้นรนทำมาหากินของท่านพูดง่ายๆก็คือเพื่อต้องการประหยัดเงินให้ท่าน ด้วยใจการุณสงสารเท่านั้นดังนั้นข้าพเจ้าจึงตั้งปณิธานไม่รับถวายปัจจัย บริการให้ท่านให้ประโยชน์แก่ท่านอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆ ความสุขที่เพิ่มพูนของท่านก็คือสิ่งตอบแทนที่ข้าพเจ้าต้องการ ข้อที่ห้าสิบแปด การเข้าใจเห็นด้วยว่าผู้มีความรู้วิชาห้าธรรมดาเป็นมหาอริยเจ้า หากบุคคลคนหนึ่ง มีความรู้ในวิชาห้าเหมือนคนทั่วๆไปแต่บางท่านอ้างว่า เขามีความสามารถบางเรื่องดีมากดังนั้นเขาต้องเป็นมหาอริยเจ้าอย่างนี้ไม่ถูกต้อง ต้องเข้าใจว่า มหาอริยคุณธรรมนี้เป็นคุณธรรมของมหาโพธิสัตว์ในโลกนี้หาได้ไม่กี่ท่านเท่านั้น ลองคิดดูด้วยปัญญาแห่งมหาโพธิสัตว์จะมีวิชาห้าอันสามัญธรรมดาไม่แตกต่างจากบุคคลทั่วไปเลยหรือ ยังเทียบไม่ได้กับบุคคลทั่วไปในโลกเลยหรือ แล้วพระมหาโพธิสัตว์จะมีปัญญาในระดับไหนเล่า วิชาห้าในโลกนี้นั้นเปรียบประดุจเพียงปัญญาอันน้อยนิด ดังนั้นขอเพียงท่านเข้าใจว่าผู้รู้วิชาห้าอย่างสามัญธรรมดาก็คือมหาโพธิสัตว์มีมหาอริยคุณธรรมแล้วก็คือความเข้าใจที่ผิด ข้อที่ห้าสิบเก้า การเข้าใจเห็นด้วยว่าผู้ประพฤติใจทุจริตเป็นพระสงฆ์ผู้ทรงคุณวุฒิได้ มีพระสงฆ์ผู้ทรงคุณวุฒิบางท่านมีฐานะสูง ชื่อเสียงโด่งดังมาก แต่ท่านเคยคิดที่จะฆ่าตัวตายหรือรู้สึกว่าทุกข์ทรมานไม่อยากมีชีวิตอยู่ เหล่านี้คือใจทุจริตอันดำเนินอยู่ การที่มีใจเช่นนี้พระอมิตภพุทธเจ้าจะไม่ทรงต้อนรับแล้วจะเป็นพระสงฆ์ผู้ทรงคุณวุฒิได้อย่างไร ไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะมีฐานะเช่นใด ล้วนไม่ใช่พระสงฆ์ผู้ทรงคุณวุฒินี้เป็นสิ่งที่ขัดต่อคำสอนของพระพุทธองค์อย่างร้ายแรง